สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H มะนาวสอนศิลป์รับเกาะขอบสนามเชียร์กวินรับเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุด แต่ยังไม่ใช้คำว่าแฟน แพทณปภาแจง โพสต์รูปใน ไอ จี ไม่เกี่ยวกับโตโน่ เชื่อฝ่ายชายไม่ได้ร้องเพลงให้ ตามรอยอดีตเส้นทางรักนางร้ายสุดเซ็กซี่ เมพิชชนาธและข่าวฮอตอื่นๆในบันเทิงพลาซ่า
อ๋อ episode เช้าไม่เจอกันหลายวันคิดถึงจังเลยอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับ
คิดถึงเหมือนกันเจ๊ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่า
บันเทิงพลาซ่า วาไรตี้ข่าวบันเทิงคนทุกวัยนะฮะสดไปประจำทุกวันจันทร์วันศุกร์แปดโมงถึงแปดโมงครึ่งถ้าโคป้าอเมริกาไม่มาเอาเวลาของเราไปนะครับ
ก็ต้องถอยหลีกทางเบาๆในช่วงนี้เออ
โอเคโอเคต้องยอมเราก็เราก็ดูเหมือนกัน
ต้องยอมเพราะว่าฟุตบอลนี่แหมเราก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
แต่ ต้องบอกแฟนๆทางช่อง True for You เนี่ยชอบดูฟุตบอลกันเยอะเราก็เลยจัดเต็มเลยทั้งโคป้าอเมริกานะครับแล้วก็อีกหลายๆหลายๆแมตช์การแข่งขัน
ใช่นะฮะ อืม อ่ะถูกต้องแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาของเรามีน้อยเราก็ต้องมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนเริ่มต้นเลยนะฮะกับช่วงเมาให้แซ่ด
ครับ เมาให้แซ่บ
ตอนเช้าต้องวอร์มเสียงก่อนนะคุณโบ
ทำไมเสียงแหบขนาดนี้เลยคุณเจ้
แต่ได้อยู่นะฮะ
ครับผม
มากันที่น้องมะนาวนะฮะน้องมะนาวสอนศิลป์น่ารักคนนี้น่ารักอืมมะนาวต่างดุดมะนาวต่างดาว
อุ้ยน้องมะนาว มะนาวต่างดุด ครับผม
นะฮะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไปเชียร์และให้กำลังใจนะครับหนุ่มคนสนิทดีกรีผู้รักษาประตูนะฮะทีมชาติไทยของเรานะฮะคุณตองกวินนะฮะ
น่ารักมาก ครับผม ก็บินบินได้
ในแมตช์ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะแถมมีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะฮะออกมาให้แฟนๆได้ฟินเวอร์นะฮะ
ครับ ฮะ
จนหลายคนแซวเลยเอองานนี้ไม่รู้ว่าสาวมะนาวนี่จะออกการเขินหรือเปล่านะครับไม่ได้เขินเนาะ
เขาดูเขาสักพักแล้วสักพักแล้ว
ประตูเขาหุ่นดีมากเลยนะอืมเท่านั้นไม่พอทำมาหลายคนได้แอบยกตำแหน่งคู่รักวางตัวดีนะครับให้ไปครองด้วยส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะขยับมาเป็นแฟนหรือยังจะปากแข็งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าน่าจะอืมต้องฟังจากปากเขามะนาวเป็นแฟนหรือยังบอกพี่ซิอืมตองดีมากเลยอะ
ครับผม ครับ นี่ยังอีกเหรอ โอเคโอเค ยังไงอ่ะฟังชื่อแล้วเข็ดฟันขึ้นมานะ
ได้ได้ได้หลากหลายคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือว่าจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราอยากให้โฟกัสเรื่องงานดีกว่า อย่างพี่เขาเองก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย แล้วก็ต้องเล่นฟุตบอลด้วย เขาก็มีหน้าที่เราเองเราก็มีแบบหน้าที่ในการเล่นละครเหมือนกัน อยากทำให้ตรงนี้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
พัฒนาขึ้นจากเดิมไหมครับ
ก็ด้วยรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ไปไปดีกว่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าอะไรดี ก็เรียกเป็นเอ่อก็พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนแบบมีเพื่อนคุย มีคนที่คอยปรึกษาหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยสามารถคุยกันแล้วเข้ากันได้อะไรเงี้ยก็ก็โอเคแล้วค่ะอืม
หลายคนชื่นชมว่าคู่ของมะนาวกับตองค่อนข้างวางตัวดี ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างในเรื่องของการความสัมพันธ์ที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าไม่ว่าเราจะคบกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันพูดคุยกัน เวลาอะไรที่อยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าเราคุยกันโอเค แล้วเข้าใจกันอะไรเงี้ยแค่นี้เราก็มีความสุขกันแล้วอะไร
ก็ยังไม่บอกสถานะและความสัมพันธ์แต่ว่าคุยกันโอเคเข้าใจก็มีความสุขอืม
ครับ ก็โอเคแล้วแหมถ้าไปเยี่ยมเยียนกันถึงสนามแข่งอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถามอะไรกันมากหรอก
อืม อืมเนาะอืม
อืมกะจะจัดสักคนไหม ช่วงนี้กำลังเทรนด์นะ
<laughs> ช่วงนี้นักบอลมาจีบฉันเหมือนกันอืม
อ๋อเหรอรุ่นไหนรุ่นไหนดุสิตเฉลิมแสง
<laughs>
ตะวันสีปาน
ดิโก้มาราโดน่า
โอ้โห ป่าเถื่อนมากเขาซ้อมเจนแน่ๆเจเอานะ
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้น
อ่ะมาต่อดีกว่าเวลามีน้อยนะฮะมาต่อที่คุณเนมปราการหรือเนมเกตซึโนวา
ฮะ โอ้โหน่ารักอีกคนหนึ่ง
โอ้โหคนนี้ทรงดีแล้วก็ชาติตระกูลดีมากๆใช่ก็
มีข่าวนี่ล่าสุดนี่เออถูกโยงใยนะถูกโยงใย
เป็นข่าวโยงใยกับคิตตี้ชิชาที่ก่อนหน้านี้ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มือที่สาม
อืมฮะ
ระหว่างด็อกเตอร์ต้ากับว่ากับคิตตี้เนี่ยเขาบอกไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
คิตตี้ เออ
แต่ว่าน้องคิตตี้เนี่ยมาเล่น เอ็ม วี ให้กับเขานะครับผมกับเพลงคนไม่จำเป็น
ใช่ อ่ะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนตาดีคนตาดีเยอะเหลือเกินในสังคมเรานะครับ
<laughs> คนตาดีหรือตาถั่ว
มี <laughs> ตาดีอันนี้ตาดีเขาแอบไปเห็นมาว่าคู่นี้สนิทสนมกันเหลือเกิน
เออ อืม
นะครับผมมีอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยหนุ่มเนมได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวเลยยืนยันสถานะว่าเป็นพี่เป็นน้องเท่านั้นเอง
ครับผม
แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันเกินพี่เกินน้องซะแล้ว
ไอคนตาดีพูดใช่ไหมหรือเธอพูด
<laughs> คนตาดีไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
เออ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 
ถามเนมดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยคิตตี้น่ารักอ่ะ
ความสัมพันธ์เป็นยังไงเนาะ
อ้าว
หนุ่มเนมครับเคลียร์กับเจ๊หน่อยครับ
เลิกกับนาริต้าแล้วเหรอ
เรื่องส่วนตัวของน้องเขาผมขอไม่พูดถึงขอไม่ยุ่งเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สิทธิ์ของผมที่จะมาพูด แต่ว่าเรื่องเรื่องของผมกับน้องเขาเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันจริงๆคือผมอยากจะกำชับเลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆครับผมผมเป็นคนที่ถ้าผมมั่นใจกับใครผมไม่ปิดอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีอะไรคืบหน้าจริงผมจะมาบอกทุกคน แต่ว่าตอนนี้พูดเลยอย่างที่บอกไปนะครับ ผมโสดประมาณหนึ่งไม่ได้คุยกับน้องเขาคนเดียว หรือไม่ได้คุยกับน้องเขาแบบนั้น คือผมไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนมองผมเป็นคนเจ้าชู้จริงๆนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากจะปิดโอกาสคนอื่นครับผม
ผู้ชายที่บอกว่าโสดประมาณหนึ่งนี่คือไงมีคนคุย
อืม มีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะถ้าโสดสนิทคือผมโสดสนิทเลยครับ
ครับ
อ่าต้องบอกอย่างนี้แต่โสดประมาณหนึ่งเนี่ยแสดงว่าก็อาจจะมีผู้หญิงคุยเบา
ใช่ สดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาจับ
ๆโอ้เพลงอะไรวะน่ากลัว
ไม่รู้ อยู่ดีคิดกันมาได้
คนบ้าอะไรร้องเพลงไปทาง
แต่เนี่ยเขาน่ารักแหมสาวๆก็อยากเข้าหาละ
เออ อ่ะแต่ว่ามาถึงคนนี้ไม่โสดละ
ใครอ่ะ
เตรียมตัวแต่งงานละ
ครับผม
เนยโชติกา
โอ้ยคุณเนยคุณเนยน่ารักด้วย
ฉันรักคนนี้นะเป็นนางร้ายแต่ว่าเป็นนางเอกในชีวิตจริงอ่ะ
รัก รักด้วย
เออเพิ่งจะควงว่าที่เจ้าบ่าวนะครับไฮโซอาร์มนะฮะไปสวีทถึงแดนกิมจินะครับ
ครับ อุ้ย
นะฮะเจ้าตัวบอกว่าเป็นทริปที่ซื้อของเนี่ยมาตกแต่งงานแต่งงานของตัวเองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่สามและก็สิบกันยายนนี้วันที่สามคือวันมั่น
ฮะ อ๋อ ครับผม ครับ
วันที่สิบกันยาคือฉลองแต่งนะครับพร้อมอัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้เตรียมงานนะฮะไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแถมพรีเวดดิ้งที่เพิ่งจะถ่ายมาก็หวานเวอร์วังอลังการนะฮะ
ครับผม ดีจุง
งานนี้หลายคนก็เลยคาดหวังว่างานแต่งงานของสาวเนยเนี่ยจะเลิศหรูแน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนหนุ่มอาร์มเนี่ยนะฮะขอแต่งงานเนี่ยตอนขอหนุ่มอาร์มขอแต่งงานเนี่ยคืออลังการมากๆนะฮะรวมไปถึงเนยจะ
ฮะ
fade ตัวออกจากวงการเลยหรือเปล่าหลังจากแต่งงานเนี่ยนะฮะอ่ะไปถามเนยดีกว่าครับ
ครับผม สั่งกุ้งตอบเจด้วยครับ
<laughs> เป็น
เออนายก็บอกว่าเธอทำเธอทำฉันเครียดแล้วก็บอกพี่อาร์มว่าแบบดูสิมันก็แบบคนก็รอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีใจนะที่คนถามถึงงานแต่งเราอะไรเงี้ยกะว่าจะทำงานเหมือนเดิมละค่ะแต่อาจจะน้อยลงนิดนึงเพราะว่าได้คุยกันไว้แล้วว่าว่าอาจจะต้องแบ่งเวลามา ดูแล ครอบครัว ดูแลสามี
ไปเกาหลีมา
ใช่ค่ะ
คือไปไปทำงานหรือไปเที่ยวหรือยังไงคะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไปดูงานเล็กน้อยดูงานแต่งทั้งสองอย่างค่ะมีไปซื้อของด้วยนิดนึงค่ะแล้วก็แล้วก็ดูงานเกี่ยวธุรกิจนิดหน่อยค่ะ
ความพร้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เหรอคะ ก็เกินครึ่งแล้วนะก็เหลืออีกเวลาอีกสองเดือนค่ะแต่จริงๆก็ถามว่าทุกอย่างมันมีอะไรเสร็จเสร็จแล้วว่ามันไม่มีอะไรเสร็จทั้งหมดอะค่ะแต่ที่เสร็จแล้วแน่นอนก็เป็นน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องชุดเรื่องอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ส่วนชุดไทยก็ยังไม่เสร็จยังคงปักกันอย่างต่อเนื่อง
โห นี่งานอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เงินทำได้ทุกอย่างจริง
ครับผม
หนักแค่ไหนเราก็ต้องทน
นี่ไม่เห็นพิธีกรนะพิธีกรในยาวนะสินะ
เออ กล้ามเนื้อคอจะเป็นไงเราไม่สนใจขอให้เงินถึง
ถูกแต่ว่าเนยเขาน่ารักจริงนะจะอยู่ทรงไหนก็น่ารักทุกทรงเลย
น่ารัก น่ารักน่ารักยินดีกับเนยด้วยกับคุณอาร์มด้วยนะฮะ
ครับ ครับผมแล้วมากันที่คุณพ่อลูกดกดีกว่านะฮะดกยิ่งกว่ามะม่วงอีกนะครับครอบครัวนี้พี่เปิ้ลนาคอน
คน คนหรือมะม่วง
ใช่ดกจริงแล้วออกมาประกาศข่าวดีผ่านโลกโซเชียลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณจูนนะครับภรรยาเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่สี่นะฮะซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้เพศรู้แล้วนะครับว่าเป็นเพศอะไรสุดท้ายก็คือได้ลูกสาวครับผม
โอ้ย
ก็เป็นหญิงสองชายสอง
ได้สองชายสองหญิงสองแต่ว่าโตขึ้นเราก็ยังไม่รู้
ดีมากๆ ปรากฏเป็นชายสามแค่เหรอ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นชายหนึ่ง
ออกก้าไม่น่าหรอก
ออก้าหล่อมากเลยตั้งแต่ตัดผมมาลูก
ผมสั้นแล้วผมสั้นแล้วนะครับ
ออก้าหล่อมาก
ก็อ่ะมาถามกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยพอถูกใจพี่เปิ้ลขนาดนี้นะครับได้ลูกสาวเพิ่มนะครับมีการเลี้ยงฉลองชุดใหญ่กันเลยหรือเปล่ารวมไปถึงนะครับได้ยินว่าแว่วๆว่าพี่เปิ้ลเนี่ยจะตั้งชื่อลูกสาวคนที่สี่ว่าน้องออนไลฟ์
Alive
มีชื่อแล้วนะออนไลฟ์
Alive อืม
นะครับจริงหรือเปล่าถามพี่เปิ้ลกันดูดีกว่าสำหรับลูกสาวคนที่สองครับผม
พี่เปิ้ลใช่ใช่ไหม
ออนไลฟ์นั่นเป็นชื่อรายการสดครับที่มีอยู่ใน Facebook ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเขาไม่ใช่ชื่อจริง ก็เดี๋ยวก็คงจะฉลองใหญ่ หรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกัน แต่ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวมาตั้งชื่อลูกกันดีกว่านะฮะก็ คิดว่าตอนนี้เรารู้เพศละเดี๋ยวช่วยๆกันคิดเพราะกะว่าไม่ตั้งเองกะให้คนไทยทั้งประเทศช่วยกันตั้งดีกว่านะฮะสมความตั้งใจมากเลยฝันไว้ ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วอะว่าลูกคนแรกเราจะต้องเป็นผู้หญิงเพราะเราชอบ ชอบคบกับผู้หญิงที่เป็นผู้นำอ่ะเราชอบ character ของผู้หญิงที่เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นคนแรกต้องเป็นผู้หญิงก็ออกมาเป็นออกัสแล้วพอคนที่สองเอ้ยเป็นผู้ชายเอ้ยดีเว้ยคนที่สามเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นคนที่สี่ต้องผู้หญิงดิ เราอยากได้ ได้หญิงสองชายสอง นะฮะเพราะฉะนั้นมันออกมาตาม ตามคาดหวังพอดีเลย มันน่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะฮะที่สามารถ
คุณบอกคุณมีคำถามไม่ใช่เหรอฮะ
ว่าอะไรฮะ
ว่าพี่เปิ้ลตกลงเนี้ยแว่นมันใหญ่หรือว่าคิ้วมันต่ำ
<laughs> หลังไมค์เราคุยอะไรกันไม่ได้จริงๆนะฮะตรงนี้
หลังคือแต่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลใช่ใช่ไหม
งู ไม่น่าใช่แล้วถ้ามาดกขนาดนี้ดกอย่างกับนิทาน
อ๋อจีบปากจีบคอนะพี่เปิ้ลหนูจับได้นะฮะอืม
แต่ยังไงต้องยินดีกับพี่เปิ้ลนะครับได้ลูกลูกสาวสองคนเลยตอนนี้สี่คน
ใช่ สี่คนนะ แล้วลงตัวมากเลยพอแล้วเนาะ
ขอตบมือให้กับคุณจูนด้วย
อืมจะทำมันบอกนะเดี๋ยวเอาหนังสติ๊กรัดให้
แข็งแรงมาก อย่าต้องทำขนาดนั้นเลยให้คุณหมอช่วยดีกว่า
อ่ะมากันที่สมาชิกคนล่าสุดนะฮะของทางบ้านช่อง
ครับผม
True for You ของเรานะฮะ
ครับ
สาวป๊อปปี้บุญยิสานะครับที่เพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญานะฮะกับทางช่องนะฮะเป็นนักแสดงในสังกัด
น้องป๊อปปี้
สองปีเต็มนะครับโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีผลงานกับทางช่อง
ครับ ครับผม
True for You ของเรา
โทษนะครับพี่เอกกี้ครับป๊อปปี้นี่คนซ้ายหรือคนขวาครับ
อันนั้นพี่เนตรค่ะ
อ๋อเหรอครับขอโทษครับพี่เนย
เรานี่นะอยู่เป็นจริงๆนะคะ
ครับผม
เคยเคยเล่นละครซีรีส์มาแล้วนะฮะกับทางช่องไม่ว่าจะเป็นมายานางฟ้านะครับ
ครับ ครับ
พันล้านพนันรักนะฮะซึ่งล่าสุดก็กำลังจะมีผลงานนะครับพิธีกรรายการเที่ยวนี้มีเฮงเที่ยวนี้มีแต่เฮง
ครับผม
นะฮะรวมไปถึงโปรเจกต์ละครซีรีส์ในอนาคตนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง True Love Story ตอนคำไม่กี่คำซีรีส์เจ้าเวหาตอนผู้ครองฟ้าและเรือนมยุรานะครับที่มีกำหนดจะออนนะฮะในปีหน้าเรียกว่าคิวงานแน่นเลยไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับงานนี้นะครับพี่เนชนกนะฮะหรือคุณเนชนกนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
อืม ครับ เจ๋งมาก ครับ
True for You Station จำกัดนะฮะก็ให้การต้อนรับนะฮะสาวป๊อปปี้อย่างอบอุ่นนะฮะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่เนชและก็ป๊อปปี้มา
ครับ ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เนช
สวัสดีครับพี่เนตครับรถ
ก็ดีใจค่ะรู้สึกรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ได้ร่วมงานรู้สึกว่าเป็นที่ที่บ๊อบบี้สามารถพัฒนาตัวเองได้ในหลายๆด้านค่ะก็พัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการพูดการแสดงแล้วก็ด้านพิธีกรที่บ๊อบบี้ได้ลองชิมลางอยู่ด้วยค่ะรวมถึงได้ร่วมงานแล้วรู้สึกอบอุ่นต้องบอกว่าจริงๆร่วมงานหลายๆที่แล้วนะคะไม่ไม่อบอุ่นไม่ไม่เป็นครอบครัวเหมือนที่นี่อะค่ะ
ในฐานะของช่อง True for You ก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องป๊อปปี้นะคะ คุณบุญยิสาได้มาร่วมงานกับช่อง True for You เอ่อเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่เรามองคือเรื่องของความมีคุณภาพของน้องเขา แล้วก็การเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนดี มีคุณภาพ มีคุณค่ากับกับช่องของเรา
ติดตามผลงานของพี่เนตรได้นะฮะทางช่อง True for You
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปปี้ครับผมโห
ฉันกำลังจะบอกผลงานของพี่เนตรที่พี่เนตรเนี่ยคัดสรรซีรีส์ดีๆ
อ๋อ อ๋อ
รายการดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทางช่อง True for You
โอ้ ต้องเรียนรู้จากเจอีกเยอะเหมือนกันครับผม
พี่บอกคุณผู้ชมเมื่อกี้บอกว่า
ครับ อะไรอะไร
บอกว่าให้ให้เอาเสียงป๊อปปี้ลงมาเสียงพี่เนตรดังๆหน่อย
อะไรอะไร เจ ไม่เพราะว่าป๊อปปี้พูดเสียงดังดีอยู่แล้วไงครับผม
อ๋อโอเค นะฮะเดี๋ยวเย็นวันศุกร์นี้นะฮะน้องป๊อปปี้จะมาบันเทิงพลาซ่าของเราติดตามได้นะฮะ
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ครับดูตรง
สวยอะ
สวยจริงๆดวงนี้เนี่ยอยากจะเรียนพี่เนตว่าถ้าจับป๊อปปี้เนี่ยมาทำอะไรคู่กับโบเนี่ยน่าจะดีเหมือนกันนะฮะ
แล้วยังไงแล้ว
ยังไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไปงานด้านละครเลยอะไรอย่างนี้สิครับ
บทพ่อแล้วก็บทลูกป๊อปปี้อย่างนี้เนาะอืมเราเล็งเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปรวบตึงก่อนแล้วเวลามีน้อย
อ่าโอเคโอเคโอเคแล้ววันนี้เรามีข่าวณเดชน์ณเดชน์
สรุป โอ้ยตายแล้วณเดชน์ถ่ายซิกแพคห้า
แพทโตโน่ด้วยแพทโตโน่แพทโตโน่
โอ้โหไปดูณเดชน์ซิกแพคดีกว่าเร็วๆๆๆๆโอ้ยถ่ายกับใครอะ
แต่โบ
ออง ตวนอองตวน
อองตวน ซี บี เอส
สรุปข่าวบันเทิง
ซี
ณเดชน์ขำๆคนแซวถ่ายรูปคู่อองตวนโชว์ซิกแพคเผยเร่งฟิตหุ่นน้ำหนักลด
ค่ะ
แปด กิโลกรัม ลั่นยังไม่คิดถ่ายเซ็กซี่ แพทณปภาเชื่อโตโน่ร้องเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่ได้หมายถึงตน แจงโพสต์รูปใน ไอ จี พร้อมแคปชั่นโอกาสเหมือนไอติมไม่เกี่ยวกับโตโน่ เจมส์มายันไม่รู้โดนกระแสเปรียบเทียบเล่นละครฝีมือดีกว่าเจมส์จิรายุบอมธนินมั่นใจทุกคนทำงานเต็มความสามารถ ดีเจเพชรจ้าเดือดควงทนายตั้งโต๊ะแถลงข่าวปม drama สวมทะเบียนอย.อาหารเสริมแจ้งเป็นความผิดพลาดในการติดฉลากปัดสร้างกระแสโปรโมทสินค้า พลอยพลอยพันธ์อัปเดตเรื่องหย่าปีเตอร์ยังไม่มีความคืบหน้ารอดูข้อเสนอรับตกใจฝ่ายชายประกาศขายบ้านทั้งที่ยังไม่เคยคุยกัน
อ่ะช่วงนี้เรามีสกู๊ปนะฮะของคู่รักที่ต้องบอกว่าฮอตที่สุดเลยนะคุณเมย์พิชญ์นาฏกับเมสซี่เจนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่ะไปดูดีกว่าเส้นทางความรักของคุณเมย์นะฮะก่อนหน้านี้เขามีหลายคนที่มาขายขนมจีบคุณเมย์
อยากรู้เหมือนกัน
ก่อนที่มาเจอเมสซี่เจเนี่ยโอ้โหนะเขาเป็นสาวฮอตจริงๆนะฮะอ่ะไปชมกันครับ
ครับ แผนภูมิต้นไม้มาครับ
สกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้กับกระแสที่ฮอตสุดๆในตอนนี้คงไม่เกินข่าวกิ๊กกักของนักเตะทีมชาติไทยขวัญใจสาวๆอย่างเมสซี่เจกับนางร้ายสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์ที่ร้อนสุดซึ่งทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าได้ตกลงคบหาดูใจกันซึ่งก็มีทั้งกระแสหยิกแก้มหยอกจากเพื่อนดาราและกระแสออกมาแฉถึงนักเตะผู้พิชิตใจสาวเซ็กซี่ขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศค่ะวันนี้เราเลยจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเส้นทางรักที่ผ่านมาของดาราสาวหน้าสวยคนนี้ที่ทำให้หนุ่มๆอกหักทั้งประเทศมีหนุ่มๆคนไหนบ้างที่สามารถพิชิตใจหรือมาขายขนมจีบกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกอย่างไฮโซหนุ่มนามสกุลดังดีกรีนักเรียนนอกโอ๊คกมลพัฒน์พหลโยธินซึ่งในระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ทำให้แฟนๆต่างลุ้นไปกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างใกล้ชิดเพราะข่าวรักๆเลิกๆของทั้งคู่ที่ออกมาเป็นระยะทั้งมีข่าวกับหนุ่มแดนดนัยจนทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกันเหลือไว้แค่คำว่าเพื่อน ไปต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกรีนักเทนนิสทีมชาติไทยบอลภราดรศรีชาพันธ์ค่ะที่เรียกได้ว่าช่วงนั้นข่าวความรักของทั้งคู่ได้กลายเป็นกระแสฮือฮาและหวือหวาทีเดียวหลังฝ่ายชายคอยขับรถหรูเฟอร์รารี่ไปรับไปส่งสาวเมย์อยู่ตลอดรวมถึงยังพากันไปทานส้มตำกันถึงพัทยาจนเป็นข่าวดังขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์อีกด้วยแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่รอดซึ่งช่วงนี้ดูจะเป็นช่วงที่สาวเมย์ดูจะฮอตสุดเพราะมีข่าวลือกับดาราที่เข้ามาขายขนมจีบอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นบรูคเดนุพรแดนวรเวทหรือแม้แต่เสนาหอยจนเกิดวลีดังไปทั่วรักนะเด็กโง่ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มที่มีดีกรีเป็นถึงทายาทปอร์เช่ อย่างไฮโซไพรซ์วุฒิศักดิ์อินทรภูวศักดิ์ที่เข้ามาคว้าหัวใจสาวเมย์ไปได้ ซึ่งทั้งคู่มีภาพสวีทออกมาให้เห็นตลอด รวมไปถึงทั้งคู่ยังเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ งานนี้ต้องบอกว่าสาวเมย์รักหนุ่มไพรซ์สุดๆ ถึงขั้นออกเงินซื้อรถที่ฝ่ายชายนำเข้ามา แต่ท้ายที่สุดความรักของทั้งคู่ก็จบลง เหตุเพราะความเจ้าชู้ของฝ่ายชายนั่นเอง นอกจากนี้สาวเมย์ยังเคยตกเป็นข่าวกับนักร้องเกาหลีสุดฮอตท็อปบิ๊กแบงที่ทำเอาแฟนคลับพากันกรี๊ดกราดหลังทั้งคู่มีข่าวว่าแอบนัดเจอกันที่โรงแรมโดยที่สาวเมย์เป็นฝ่ายไปหา ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาดาราสาวปรี๊ดแตกจนต้องฟ้องร้องคนที่ปล่อยข่าวกันเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งหนุ่มอย่างไฮโซรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง ห้า ปี ปาล์มธนดหงสนัน งานนี้ต้องบอกว่าความห่างของอายุไม่ใช่อุปสรรคจริงๆค่ะ เพราะทั้งคู่ต่างสวีทหวานกันแบบสุดๆ ทั้งไปเที่ยวดูคอนเสิร์ตต่างประเทศ มีน้องหมาสุดรักเป็นตัวแทนหัวใจของทั้งสองคน ซึ่งแฟนๆ ต่างก็เชียร์ให้ทั้งคู่คบกันนานๆ แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังค่ะปิดท้ายกันที่สารวัตรโจ พันตำรวจตรีทิติสันอุทนพล ที่ดูจะทำให้รักของสาวเมย์จบที่ตัวเขา เมื่อทำเซอร์ไพรส์เขาสาวเมย์แต่งงาน แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ หลังฝ่ายชายถูกแฉว่าเจ้าตัวมีเมียมีลูกแล้ว งานนี้เลยกลายเป็นประเด็น Talk of the Town ให้เมาส์กันทั่วบ้านทั่วเมือง จนทำให้ทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันไปแบบไม่สวย แถมมีการออกมาโพสต์แฉกันไปมาเป็นประเด็น drama อยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกเลยว่าเส้นทางความรักของสาวเมย์เรียกว่าค่อนข้างหวือหวาเลยทีเดียว งานนี้ความรักของทั้งสาวเมย์และเมสซี่เจจะเป็นยังไง กระแสที่ถาโถมเข้ามาจะเชียร์ขึ้นหรือไม่ หรือว่าจะแป๊กกลางทาง เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนบันเทิงพลาซ่าของเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
อ่ะผ่านไปสำหรับเส้นทางนะฮะความรักของสาวเมย์นะฮะแล้วก็
ครับผม แต่มันก็เป็นแค่อดีตนะ
ใช่แล้วนะฮะล่าสุดก็ happy ending เนาะโอ้แต่
ดีใจกับเจด้วย
เออเจเรียกเขาเจ
เจกับเจไม่ใช่เจนะ
<laughs> คุณเมย์
เมกับเจ
เมย์พีทเมย์เจเมย์เจ
เมกับเจ มาเรามาต่อกันที่งานดีๆหนึ่งงานนะครับ กับการสร้างปรากฏการณ์ความงามที่เลอค่าครั้งแรกของโลกกับลิปสติกทองคำแท้เลยนะครับ
ครับ
รุ่น Limited Edition Mistine Yes It's Lip นะครับ ลิปปากกาเมจิกเนื้อ tint และก็ลิป smoother นะครับ ดีไซน์รูปแบบแท่งปากกา สอง ด้านในแท่งเดียวคุณผู้ชม
ครับ
พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ดาราสาวชื่อดังมีนพีชยานะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้เดินแบบอวบริมฝีปากสวยๆนะครับที่สะท้อนบุคลิกของผู้หญิงยุคใหม่ที่มีความสดใสมั่นใจ มีเสน่ห์และมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมเรียกว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยได้รับความสนใจจากคนเป็นจำนวนมาก
อ่ะ
โดยสาวมีนเนี่ยบอกว่าถือว่าเป็นไอเทมใหม่ๆ ของสาวที่ต้องลองกันเลย จะต้องน่าลองขนาดไหน ไปถามสาวเขาดิ
สามีนฮะ
<laughs> สาวมีนครับผม เชิญครับ
<laughs> ใจเย็นนะโบกลืนน้ำลายไม่ทันเหรอ
จะไปสาวเมย์แล้วเมื่อกี้
มิสทีนตัว Yes It's Lip ค่ะ ก็จะมีความพิเศษแล้วก็เป็นแคมเปญที่ให้สาวๆได้ตื่นเต้นกันก็คือมีมีการเอาทองคำอะค่ะมาครอบตัวลิป ให้มันมีราคามีมูลค่ามากขึ้น เพราะไหนๆเราจะพกออกไปเนาะแล้วก็อยากให้มันดูดี คู่ควรกับเราอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นตัวที่เราสามารถที่จะทาน ดำทานน้ำกินข้าวได้ทั้งวัน แล้วก็ตอนเย็นลิปมันก็ยังติดทนนานอยู่จริงๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อ Yes is Lip ค่ะ ก็เป็นลิปอันใหม่ที่รับรองว่าคนไทยจะต้องหลงรักแน่นอน แล้วก็เป็นเป็นการ เปลี่ยนแปลงเนาะให้คนไทยได้ใช้ลิปที่ติดทนนานมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถสวยได้ทั้งวันด้วย
เป็นอีกหนึ่ง brand ambassador นะฮะของมิสทีนนะฮะสำหรับมีนนะครับช็อตเด็ดซุปตาวันนี้นะฮะไปกันที่โดนัทมนัสนันกันนะครับก็พอเปิดตัวหนุ่มใน
ครับ สวยจริงครับ
ไอ จี ปุ๊บนะฮะ
ครับผม
ก็โดนกระแสถามทันทีนะฮะจนเจ้าตัวนี้ออกอาการอายเขินน้อยเขินใหญ่นะฮะแถมบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าอะไรรู้มาอืมต้องไปฟังในช่วงนี้นะฮะกับช่วงช็อตเด็ดซุปตา
ว่าอะไรฮะ อุ้ย ช็อตเด็ดซุปตา
ช็อตเด็ดซุปตาวันนี้มากันที่สาวสวยโดนัทมนัสนันที่พอเปิดตัวหนุ่มใน ไอ จี ปุ๊บก็โดนกระแสถามทันทีจนเจ้าตัวออกอาการเขินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แถมบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนว่า
พอแล้วจบนี่ไงตอบโคตรโคตรชัดเคลียร์เลย ก็พักก็ก็ก็คบกันนานแล้วค่ะ ไม่ถึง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  เอาเปลี่ยนเรื่องถามถามเรื่องงานไหมเล่นเป็นยังไงเมื่อกี้เดี๋ยวคน
แหม รีบเนียนเปลี่ยนเรื่องทันทีเลยนะคะสาวโดนัท
โอ้ยเขิน
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเย็นนี้นะครับบันเทิงพลาซ่า
ครับผม
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
เรามีแขกรับเชิญนะฮะคุณเอชยามิชัยไม่ยกห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่เลยครับสนุกสนานแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว
นี่อะไรนี่อะไร
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยจากไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆ บี วาย เอส เอส underscore บี วาย พี พี มีเสื้อผ้าสวยๆ สไตล์เกาหลีรอบริการทุกท่านอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นร้านของเมียใครคะ
เอออย่าเรียกว่าเมียร้านแฟนผมเองครับผม <laughs> กราบตรงนี้
<laughs> อ่ะไปตามกันได้ไอ จี นะฮะ บี วาย เอส เอส underscore บี วาย พี พี
ฝากด้วยนะคะ
อืมเป็นร้านของว่าที่ภรรยาของคุณโบนะฮะ
นะครับ ใช่ครับไม่ซื้อไม่ว่ากดไลค์ก็ยังดีครับผม
ต้องทำมาหากินนะฮะและฉันได้อะไรไหมฉันได้อะไรไหมรายการบันเทิงพลาซ่าได้อะไรไหม
ครับผม รายการบันเทิงพลาซ่าถ้าจัดให้นะครับ เดี๋ยวทีมงานทุกคนจะได้กินนะครับ เป็นไก่ทอดเดี๋ยวจะจัดให้เป็นพิเศษ ส่วนเจ๊เดี๋ยวจัดเสื้อผ้าสวยๆให้ส่งถึงบ้านเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตรงนี้ด้วยครับ
ไปกดไลค์นะฮะอืม
วันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ